ยูโรปาลีกนัดสำคัญค่ำคืนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเรอัลโซซิดัดครับต้องบอกว่าเป็นศึกในการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่มครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเพย์ออฟกับทีมที่ตกรอบมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและเงื่อนไขของการเป็นแชมป์กลุ่มครับมีเพียงเงื่อนไขเดียวครับนั่นก็คือการที่จะต้องชนะด้วยสกอร์ผลต่างถึง สอง ลูกครับเพราะว่าถ้าจะไปวัดกันที่ head to head เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สู้เรอัลโซซิดัดไม่ได้ครับเพราะว่านัดแรกที่เจอกันครับเป็นเรอัลโซซิดัดที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับต้องบอกว่าคืนนี้ครับเป็นเกมที่ยากลำบากมากๆอีกเกมหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่อย่างนั้นจะต้องลงไปเตะเพย์ออฟกับทีมที่ตกรอบมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละทีมก็ไม่หมูเลยครับสำหรับทีมที่ตกรอบลงมานะครับวิเคราะห์ครับค่ำคืนนี้ครับชนะเรอัลโซซิดัดแน่นอนครับแต่หากจะต้องยิงถึงสองลูกต้องบอกว่ามันยากมากๆครับถ้าดูฟอร์มจากที่เจอในนัดแรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างตึงๆเหมือนกันนะครับนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะผีเข้าจริงๆครับเหมือนที่เคยชนะ เปแอสเชมาในเมื่อหลายๆปีก่อนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคืนนี้ใครจะเป็นแชมป์กลุ่มและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยิงด้วยสกอร์ผลต่างถึงสองลูกได้หรือไม่เที่ยงคืน สี่สิบห้า วันนี้ครับรู้กันครับหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ